Toyota Revo Cab คันนี้นะเน่ๆบอกเลยว่าราคาตัดสดอยู่ที่ 499,000 บาทค่ะ ราคาตัดสดอยู่ที่ 499,000 บาทนะคะคันนี้สวยมากจริงๆ ลูกค้าค่ะ คันนี้นะเริ่มต้นที่ฟรีดาวน์เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์และที่สำคัญเน่ๆมาจัดโปรโมชั่นให้ค่ะจากปกตินะ คันนี้ผ่อนอยู่ที่ 10,100 ค่ะ ผ่อนอยู่ที่ 10,100 นะ วันนี้จัดโปรโมชั่นให้เลยนะคะ จัดโปรโมชั่นให้เลย 1 ปีแรกหรือตลอดปี 65 นะคะ คันนี้ผ่อนที่ 7,400 บาทค่ะ 7,400 บาทนะจ๊ะ ให้ดูเลยค่ะ ด้านหน้านะสวยมากๆเลยค่ะ เฮ้ย ตัวนี้หน้าแชมป์หรือเปล่า ไม่ใช่ เพราะตัวนี้คือรีโวค่ะ หรือใช่ หรือไม่ใช่ หรือใช่ น้องใช่นั่นเองนะคะ ตอนนี้นะ บางทีลูกค้าถามว่า พี่เนเน่ครับ อยากได้รีโวหน้าแชมป์เนเน่ก็จืออยู่ อีหยังวะ คันนี้เลยทุกคนค่ะ ตามหานักเอาไปเลย คันนี้นะคะ เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ด้วย เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์นะคะ และที่สำคัญจัดโปรโมชั่นให้เลยนะคะ 0%นานถึง 12 เดือน 12 เดือนแรกผ่อนแค่ 7,400 จากปกติผ่อนอยู่ที่ 10,100 บาทนะคะ ตาไฟใสปิ๊งอย่างนี้เลยค่ะ ลูกค้าค่ะ ตาไฟใสปิ๊งเลย ขัดมาแล้วดูแลกันอย่างดีนะคะ ขัดมาแล้วดูแลกันอย่างดีนะคะ ตาไฟใสปิ๊งเลย เป็นไฟซีนอนสวยๆแบบนี้เลยนะคะ สีขาวสวยๆไม่มีรอยขีดข่วนแน่นอน ล้อนะคะ เป็นล้อกระทะจ้ะ ล้อเป็นล้อกระทะมีฝาครอบจาก toyota นะคะ และที่สำคัญยางเนี่ยเปลี่ยนให้ใหม่แล้วทั้ง 4 เส้น ยางเปลี่ยนให้ใหม่แล้วทั้ง 4 เส้นนะคะ เดี๋ยวจะลองเนิบๆดูเผื่อลูกค้าอยากฟังแบบช้าๆ อ้าวไม่ชอบเปลี่ยนค่ะ มาค่ะ กระจกมองข้างนะคะ คันนี้เป็นโครเมียมค่ะ กระจกมองข้างเป็นโครเมียมมีไฟเลี้ยวมาให้แล้วอยู่ที่ด้านข้างนะคะ มีไฟเลี้ยวมาให้แล้วตัดสีดำอยู่ด้วยอยู่ที่ด้านล่างนะจ๊ะ คันนี้ค่ะเหมือนเดิมค่ะ เมื่อลูกค้าจองรถกับเนเน่นะคะ ติดฟิล์มใหม่ให้เลยรอบคันนะคะ ติดฟิล์มใหม่ให้เลยรอบคันนะคะ ส่วนตัวที่เปิดรถนะคะ ด้ามจับนะ เป็นโครเมียมจ้ะด้ามจับนะคะเป็นโครเมียม นี่เราเดินแบบช้าๆให้ลูกค้าได้เดินดูรถเลยเห็นไหมเหมือนลูกค้ามาเดินดูด้วยตัวเองเห็นสีไหมสีสวยมากเลยนะ ไม่มีริ้วรอยเลยนะคะ และที่สำคัญนะคะ ที่สำคัญให้ดูที่ด้านหลังค่ะ ที่เปิดนะคะเป็นโครเมียมค่ะ มีไฟเบรกดวงที่ 3 อยู่ด้านบนแล้ว มีไฟเบรกดวงที่ 3 อยู่ตรงนี้เลยนะคะ เวลาเบรกจึกจักจึกจักคือมองเห็นเลยนะคะ เดี๋ยวนี้จะให้ดูแม็กไลเนอร์ค่ะ คันนี้เป็นแม็กไลเนอร์จากของ Toyota เลยนะทุกคน แม็กไลเนอร์จากของ Toyota เลยนะคะ ไม่มีร่องรอยการบรรทุกหนักกันเลยทีเดียว ไม่มีร่องรอยการบรรทุกหนักกันเลยทีเดียวนะคะ เจ้าของเดิมก็คือดูแลดีมากใช้งานน้อยมากจริงๆนะคะ ใช้งานน้อยมากจริงๆ เดี๋ยวจะพาไปดูภายในค่ะ พาไปดูภายในเดินมาเห็นริ้วรอยบ้างหรือยัง ยังไม่เห็นเลยถูกต้องไหม อารมณ์เหมือนลูกค้ามาดูรถด้วยตัวเองนี่พาเปิดดูทุกซอกทุกมุมนะจ๊ะ คันนี้เป็นแคปเปิดได้นะคะ คันนี้เป็นแคปเปิดได้นะคะ เผื่อใครที่แบบมีไปแบบไม่ได้ไปกันแค่2คนอะไปกันประมาณ 3-4 คนก็คือนั่งได้สบายเลยนะคะ นั่งได้สบายเลยโด คันนี้เป็นเกียร์ 6 speed ทุกคน คันนี้เป็นเกียร์ 6 speed นะคะ มี Eco Mode Power Mode มี Eco Mode Power Mode นะ และที่สำคัญคันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 93,307 กิโลเมตรค่ะ 93,307 กิโลเมตรอ่ะดับไปแล้วไม่เป็นไรค่ะ แล้วจะบอกว่าคันนี้นะคะ กระจกมองข้างปรับไฟฟ้านะจ๊ะ กระจกมองข้างปรับไฟฟ้านะคะ ใครอยากได้รีโวสีขาวๆ ราคาเบาๆ ต้องคันนี้เลยรีโวสีขาวราคาเบา เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์และที่สำคัญ จัดโปรโมชั่นให้เลยนะคะ จัดโปรโมชั่นให้เลย 0%นานถึง 12 เดือนค่ะ 0%นานถึง 12 เดือน จากปกติคันนี้ผ่อนอยู่ที่ 11,100 1,100 เลยนะ แต่วันนี้จัดให้เลยสำหรับลูกค้าที่กำลังดูคลิปนี้อยู่นะคะ 1 ปีเต็มเลยนะ 1 ปีเต็มเลยนะ หรือ 12 เดือนแรกนะคะ เอาไปเลยจากคันนี้ผ่อนอยู่ที่ 7,400 บาทค่ะ มาดูกันต่อที่ห้องเครื่องค่ะทุกคน คันนี้บอกเลยว่าคันหน้าเดิมนะคะ แผ่นเพจแผ่นสติกเกอร์มอกทุกอย่างยังอยู่ครบนะคะ รอย mark จากโรงงานก็ยังอยู่จ้ะ คันนี้นะคะ เป็นเครื่อง 2.4J นะ สวยมากๆ ประหยัดน้ำมันด้วยนะคะ ประหยัดน้ำมันด้วย เครื่องก็แรงพอตัวเลย ใครอยากได้คันนี้นะคะ โทรหาเนเน่ได้เลย โทรหาเนเน่ได้เลยนะคะ เบอร์โทรอยู่ที่หน้าจอจ้ะ เบอร์โทรอยู่ที่หน้าจอนะคะ รีบหยิบโทรศัพท์โทรหาเนเน่ได้เลย คันนี้มีแค่คันเดียวนะ ไม่ควรพลาดนะคะ คันนี้มีแค่คันเดียวนะคะ ไม่ควรพลาดนะจ๊ะ และที่สำคัญลูกค้าคะไม่อยากพลาดรถดีๆ รถสวยๆ แบบนี้ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เนเน่ด้วยนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เนเน่ด้วย และนี่เลยจ้า นึกถึงรถบ้าน นึกถึงรถมือสองแบบนี้นะคะ ต้องนึกถึงเนเน่ค่ะ สมชายคาร์เซ็นเตอร์ รถไม่ดีที่นี่ไม่ขาย สวัสดีจ้า